อันที่ ลอยเกวียน การค้าขาย สมัย พุทธกาล เป็น <coughs> ลอยเกวียน การค้าขาย ครั้งพุทธกาล <coughs>
เป็นรอยเกวียนจริงๆแม่อาจารย์
อ้าวลอยเกวียนเด้อ นี่ครับ
รอยเกวียนโบราณ ใช่ที่เขาแบบค้าขายกันก่อน
อ่า
สุดยอดไหม อลังการมากนะคะ
คือครั้งก่อนเนี่ยตั้งแต่ อนาถบิณฑิกเศรษฐีนะเป็นเศรษฐีที่ มาค้าขาย คือ <coughs> น้องของพระเจ้า พิมพิสาร ไปแต่งงานกับพระเจ้าปเสนทิโกศล น้องของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มาแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็เศรษฐีเมืองนี้มีเศรษฐีที่เก้าเศรษฐี
เหรอครับ
มีโชติกะเศรษฐีธนัญชัยเศรษฐีแล้วก็ทติระเศรษฐี ดังนั้นการค้าขายที่เมืองแคว้นมคธกับแคว้นโกศลเนี่ยจึงมีความสำคัญ ทีนี้อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้มาแล้วก็ได้ มีวันหนึ่งเพื่อนไม่มาต้อนรับ
ครับ
ก็เลยโกรธให้เพื่อน เอาไปหาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าที่ไม่ไปต้อนรับเพราะว่าจะทำบุญ อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็จึงได้ นำ สัมภาระนำสิ่งของไปทำบุญแล้วก็ได้ฟังธรรม ก็จึงได้สำเร็จโสดาบัน เมื่อสำเร็จโสดาบันแล้วก็จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าไปที่ เมือง ราชคฤห์หรือแคว้นเมืองไอ้
แคว้นโกศล
โกศลแคว้นโกศล จึงไปสร้างวัดเชตวัน
ครับผม
วัดเชตวันสร้าง พระเจ้าก็อยู่ที่วัดเชตวันสิบเก้าพรรษา แล้วก็อยู่ที่วัดบุพารามอีกหกพรรษา ดังนั้นพรรษาที่หนึ่งพระเจ้าอยู่ที่เมืองพาราณสีที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พรรษาที่สอง สาม สี่ สิบเจ็ดและยี่สิบก็อยู่ที่เมืองแคว้นมคธนี้พรรษาที่ห้าอยู่ที่กูตคามพรรษาที่ เจ็ดอยู่ที่ดาวดึงส์พรรษาที่เก้าอยู่ที่นิโคธารามพรรษาที่สิบอยู่ที่ วัดโคสิตารามพรรษาที่สิบเอ็ดอยู่ที่ป่าลีเลยกะ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่อยู่ที่วัดเชตวันสิบเก้าพรรษาและบุพารามอีกหกพรรษาพรรษาที่ห้าอยู่ที่ เวลุคามที่ไพศาลี ดังนั้นการเส้นทางการที่เรา ได้มาเห็นความเจริญรุ่งเรืองของ อ่าการค้าขายในสมัยก่อนเนี่ย อนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ย จะได้ทรัพย์วันละหนึ่งเล่มเกวียน เยอะขนาดไหนครับ วันละหนึ่งเล่มเกวียน อนาถบิณฑิกเศรษฐีนะ ดังนั้นเศรษฐีเขาจะรวยอ่าแล้วก็ แม้แต่อ่าการ ค้าขายก็จะเดินทางไปอย่างนี้ครับใช้เกวียนห้าร้อย เกวียนห้าร้อย ดังนั้นความเจริญรุ่งเรืองในสมัยก่อนก็ ก็ยังเออ มีตัวนี้แหละครับที่มีการเวลามัน มันมีร่องรอย อีกายังสู้ไม่ได้นะตัวเนี้ย
นี่ลึกกว่าอีกาเยอะ
<laughs> เยอะกว่าอีกาอีกถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหอีกาตกใจเลยเนี่ย อันนั้นก็คือร่องรอยการอ่า การเดินทางการค้าขายที่ในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับดังนั้นเรามาดูมาเห็นก็ให้เราได้เข้าใจว่า
ครับ
ในสมัยก่อนเขาก็ค้าขายกันแบบนี้ ท่านลองคิดดูนะครับนู่นอ่ะพื้นดินมันอยู่ตรงนู้นนะอ่า
นะครับ
เออแล้วมันจะเหลือแค่นี้มันจะขนาดไหนครับ ผมมาคิดดูมันจะลงลึกขนาดไหนครับ ขนาดนี้มันก็ยังสุดยอดแล้วอ่า อ่าถือว่าการค้าขายการรุ่งเรือง อ่า เออไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ฉะนั้นเราจะสุดยอดก็คือรถครับ